สวัสดีทุกคน วันนี้ล้อไปชิมจะมาชิมอาหารอร่อยๆที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้ววันนี้พี่มางาน SX Food Fest ซึ่งเป็นอาหารที่เขาบอกว่าอร่อยรักโลกนะฮะ เราจะเข้าไปดูข้างในว่าอร่อยรักโลกเป็นยังไง ข้างในมีเป็นร้อยกว่าร้านเลย หลายๆร้านที่แบบไม่เคยไปออกร้านที่ไหน หรือไม่เคยไปจัดที่ศูนย์ประชุมที่ไหนเลย จะมาวางไว้ที่นี่ จะมาตั้งที่นี่ แล้วก็ร้านมิชลินไกด์หรือร้านบิบกูมองอยู่ที่นี่นะฮะ โอเค งั้นตามพี่เข้าไปข้างใน ตอนนี้พี่อยู่ใน ร้านของเชฟพฤกษ์ชากากกาแฟ ซึ่งเราไม่เคยได้ยิน ที่นี่เขาเป็น zero waste คือทุกอย่างที่เป็นกาแฟคือเอามาใช้ได้หมดเลย แล้วในงานนี้นะฮะทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลอดไม่ว่าจะเป็นแก้วเนี่ยก็คือเอามา reuse ได้ทั้งหมด พี่ลองชิมดู มันออกแบบละมุนละมุน มันไม่เหมือนกาแฟอะเป็นเหมือนกับ fruity fruity อ่ะอย่างหนึ่งแล้วก็มีความแบบเข้มข้นที่เหมือนเหมือนกาแฟนิดๆแต่ว่าไม่ไม่ใช่กาแฟจ๋าเลย เอากากกาแฟมาทำเป็นชาได้นะสุดยอด โอเค เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ
Let's get Let's get scratching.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 
ร้านมีโหแบบเยอะแยะไปหมด แล้วก็ร้านที่รวมแบบ MasterChef Thailand รวมเชฟกระทะเหล็ก แล้วร้านเยอะมาก เป็นร้อยร้านเลย อันนี้คือพี่เอามาแค่ส่วนหนึ่งนะ เริ่มต้นด้วยของคาวก่อน อันนี้ของเชฟป้อมกระทะเหล็กประเทศไทย นี่ขนมจีบกุ้ง น่ากินมาก อร่อยมาก อร่อยจริงๆ แล้วก็ซาลาเปา ไส้หมูแดง อืม หอม แป้งนุ่ม หวานกำลังดีเลยตอนนี้คือซาลาเปาเซี่ยงไฮ้นะ ไส้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวพี่ลองชิมดู มันเป็นหมูอ่ะ แล้วก็มันมีแบบพริกกระเทียมรากผักชีอะไรอย่างเงี้ยกวนอยู่ในปากอืมอร่อยดีหอมเครื่องเทศ เราไปต่อที่ base plant ทดแทนด้วยเนื้อทดแทนด้วยพืช Meat Zero นะฮะ นี่ดูนะ เขาบอกว่ามันเป็นหมูกรอบนะ แต่จริงๆมันได้ texture ของหมูกรอบแหละ แต่ว่าพี่ว่าจริงๆมันก็คือรสชาติคล้ายเรากินเต้าหู้อะเพียงแต่ texture เขามีความมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทดแทนเนื้อปกติได้ ของนี่นะฮะ Meat Zero นะฮะ ลองชิม อืม อร่อยนะ เขาทำไส้ได้อร่อย ถือว่าโอเค อันนี้คือมิชลินสตาร์เหมือนกัน เขาเรียกว่า หมูเจ๊แดงนะ อืม อร่อย หมูนุ่ม หอมข้าวคั่ว แล้วก็หอมแบบหมูเหมือนเตาถ่านนะถือว่าผ่านเลยเนาะ มาที่โซนญี่ปุ่นบ้างปลาหมึก แล้วเขาก็ทาเป็นซอสลงไปนะ มันมีซอสให้เลือกหลายอย่างนะ อ่ะ เดี๋ยวลองกินที่มันมีปลาหมึก อารมณ์เหมือนกินเครปอ่ะ กินเครปแล้วก็มีรสชาติปลาหมึกมาแบบเบาๆ ใครที่อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นก็ลองไปดู ที่นี่ก็มีนะฮะ ลองมาลองแบบ test ดูก่อน โดยเฉพาะข้าวปั้น ก็มี ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือน street food หรือ food court ที่แบบรวมแหล่งความอร่อยของทุกๆชาติไว้ไม่ว่าจะเป็นไทยจีนญี่ปุ่น หรือจะเป็นอิตาเลียนอยู่ที่นี่หมด คุณไม่ต้องไปที่ไหนเลย คุณมาที่นี่ทุกอย่างมีครบหล่อด้วยขนมหวาน อันนี้คือของ MasterChef อังกฤษ เขาบอกว่าอันนี้คือ signature เลย ก็คือที่อื่นมีแต่ว่าอันเนี้ยจะมีเฉพาะที่นี่เป็นโดนัทอืมหอมมาก หอมอร่อยมาก ไม่หวานมาก ใช่แบบหวานแบบกลมกล่อมละมุนละมุน แป้งเขาไม่เหมือนใครนะ แป้งเขาจะแบบหนึบหนึบต่อไปที่เชฟคนสวยของเรา ก็คือเชฟเป่าเป้เป็นเค้กไข่ อันนี้เป็นชาเขียว เดี๋ยวพี่จะลองชิมให้ดู อืมเค้กเขาละมุนอ่ะ เหมือนเขาตีเค้กมาดีมากเลยอ่ะ แล้วก็หอมชาเขียว แล้วก็แบบเนื้อเค้กอ่ะ มันไม่แน่น แล้วมันก็ไม่ร่วนพี่ว่าผู้ใหญ่น่าจะชอบนะ แล้วก็เด็กน่าจะชอบอ่ะ โอเคด้วยแล้วก็อร่อย คือเมื่อก่อนไปญี่ปุ่นทุกครั้งก็ต้องมีอันนี้ ทามายากิ มันมีหลายไส้นะ มีไส้เผือก มีไส้ถั่วแดง มีไส้ชาเขียว แต่สิ่งที่พี่ชอบคือไส้ถั่วแดง ว้าว ยังร้อนอยู่เลยเห็นไหม อร่อยอ่ะฟินอ่ะ จะบอกทุกคนว่าอาหารเป็นปัจจัยสี่ เป็นปัจจัยหลักของเรา เพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะใส่อะไรลงไปในร่างกายเราได้ เราเลือกที่จะใส่อะไรลงไปในชีวิตเราได้ ถ้าเราเลือกสิ่งที่แบบบำรุงชีวิตเรา ก็จะทำให้เราสุขภาพแข็งแรง วันนี้พี่ขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน vlog หน้าว่าพี่จะพาไปที่ไหนอีก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ คิดถึงทุกคนค่ะ